ครับอุ๊บ วิริยะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าเรือท่าน้ำริมแม่น้ำโขงอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีบ้านคุณจะไทยอาคารเขมราฐธานีนะครับ
ครับ อ่าพี่อุ๊บพาไปชมบรรยากาศหน่อยครับ
นี่แม่น้ำโขงยามเย็นวันนี้นะครับ เวลาเกือบหกโมงเย็นดูสิ ฝั่งโน้นคือประเทศลาวนะครับ
ฝั่งนู้นคือประเทศลาวนะครับนู่นครับ
เห็นเห็นหลักลาวให้ตรงกลางครับคือหลักหลัก
ฝั่งเพื่อนบ้าน อันนี้คือหลัก
เขต แบ่งแดนประเทศไทยกับลาว
หลักเขต ใช่ครับ อ่า
อากาศดีมากเลย
บรรยากาศเป็นไงบ้างพี่อุ๊บ
เย็นสบายได้เสื้อจากแม่ติ๋วร้านอะไรเนี่ย
ร้านร้านป้าติ๋วครับ
สวยครับ แม่ติ๋วน่ารักมาก
พี่อุ๊บระวังนะครับมันไม่มีที่กั้นพี่อุ๊บต้องเดิน
ถ่ายแล้ว
นี่เราเราเดินมาแบบ
นี่นี่ริมแม่น้ำ
ใกล้น้ำที่สุดเลยครับนี่ครับ
ถ่ายภาพ
โอเคครับ พี่อุ๊บเดินเดินกลางครับระวังระวังร่วง
โอ้ยสวยมากบรรยากาศสวยมาก
ใช่ครับ
น้ำน้ำมาถึงนี่ไหม
อุ้ยพี่อุ๊บโน่นขึ้นถึงนู่นเลยครับ
ถึงนั้นเนี่ยเพราะนี่นี่รอยน้ำกัดอ่ะเนาะ
ใช่ใช่ครับอันนี้ท่วมหมดเลยครับถ้า หน้า เอ่อหน้าฝนมาพี่อุ๊บอย่ามัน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 ไม่มีที่กั้นมันหลุดหมดเลยครับมันโดน
อะไรไหม นี่อะไรอ่ะ
โดนน้ำกัดเซาะ ไม่ไม่ไม่ครับแต่ว่าต้องระวังครับ อย่าไปเดินขอบขอบเพราะว่ามันลมมันแรง
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
นี่ครับสวยเลย
เนี่ยแม่น้ำ เนี่ย ฝั่งนู้นคือลาวนะจะถ่ายไป
ใช่ครับ
ก็จริงๆนะที่เขมราฐมีสถานที่เที่ยวเยอะเลยนะเช่นอะไรบ้างจ๊ะบอกเช่นอะไรบ้าง
อ่าแก่งช้างหมอบถ้ำนาคาแล้วก็สามพันโบก
พวกเก้า
แล้วก็ที่สำคัญ signature ของเขมราฐก็คือถนนคนเดินครับ
เออซึ่งเรากิจกรรมมาทุกปีปีใหม่ก็มาสถานที่นี้แล้วเดี๋ยวจะมีจัดแฟชั่นโชว์ร้านร้านอะไรนะเสื้อผ้าจาก
ครับ ร้านป้าป้า
จากเขมราฐสวยมากเลยเนี่ยเขาบอกว่าพระเทพเสด็จมาด้วยนะพระเทพก็ชอบเกี่ยวกับอะไร บรรยากาศมาก อยากให้แฟนคลับทุกคนมาเที่ยวที่นี่นะคนไทยเพราะว่ามีมีสถานที่ ลึกไหม
ลึกครับ
เห็นที่ไหนนะ
นี่ครับเห็นครับนี่นี่คือ
กิโล
หลักหลักแดนไทยลาวนะครับ
ฝั่งนู้นไม่มีบ้านคนเลยเหรอคืออะไร
เขาไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่ครับคือ
ของเราริมแม่น้ำโขงนะ
ของเรานี่จะเป็นแบบนี้ครับของเราจะมี
มีคาเฟ่สถานที่เที่ยวเนี่ยสวยๆมีมีมีที่รีวิวมีสกายวอล์กมาฟัง
เขายังไม่เจริญก็คือถ้าฝั่งเราเขาจะจะจะมีเป็นหินแบบนี้ครับหินแบบนี้เพื่อกันซ้อแต่
กันน้ำเนาะ
กันกันซ้อครับแต่ของเขาไม่ไม่มีครับ
น้ำ
แต่ว่าเราข้ามไปพ้นพ้นป่าพวกนี้คือหมู่บ้านเต็มเลยครับอยู่ มีคนอยู่เต็มเลยครับ
ปลาหมึกมีไหม
โอ้ยตัว เป็นร้อยกิโลยังมีครับใหญ่กว่าพี่อุ๊บก็มีครับ
วันนี้เย็นมากมาอยู่หลายวันครับวันที่สี่นะครับก็อยากให้จะทำคลิปมาทุกวันให้แฟนคลับพี่อุ๊บผู้ชายเห็นแบบบรรยากาศเขมราฐธานีว่ามันมีดีอะไรบ้างมีสถานที่ท่องเที่ยวนะมีคนใจดีอาหารอร่อยถูกถูกใครมาแล้ว
ฟังเสียงลมเข้านะครับฟังเสียงเข้านะครับคือลมแรงมากเลยครับ
บ้าง ไปอ่ะ
เอาฝั่งนี้เหรอ
อืม
ต้องว่า
อ่าแนะนำสถานที่เที่ยวที่คุณจะแนะนำ
ครับสวัสดีครับผมก็ชาไทยนะครับ
อ่า
อ่านักแสดงแล้วก็พิธีกรแล้วก็ครูสอนเดินแบบนะครับก็
พูดดังๆอ่าอ่าบรรยายไป
อยากเชิญชวนนะครับอ่าท่านใดนะครับที่มองหาสถานที่เที่ยวโอ้โหต่อเกินสถานที่เที่ยวนะครับพี่อุ๊บระวังยืนตรงครับอ่าสถานที่เที่ยวนะครับก็ชาไทยแนะนำเลยว่าอ่ามาเขมราฐไม่ผิดหวังครับเพราะว่าสถานที่เที่ยวเยอะครับแก่งช้างหมอบสามพันโบกหาดทรายสูงถนนคนเดินเยอะแยะครับ เช่นตรงนี้ครับก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะครับอ่า ท่าท่า ท่าเขมราฐนะครับ
ท่าคาเขมราฐธานีเวลาคนฝั่งลาวข้ามมานี่
ใช่ครับ ก็จะมีมีที่ให้ชมวิวอะไรแบบนี้ครับก็ สนุกสนานนะครับใครที่ชอบวิว ชาติครับก็เชิญชวนมามาเที่ยวเขมราฐได้เลยนะครับ
โอ้ อากาศดีมากเลยดีมากเลย
ครับผม
อ่าไหนไหนเต้นหน่อยเต้นเต้นหน่อยเต้นหน่อย
พี่ระวังพี่ระวัง
เต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อย
เต้นอะไร
เต้นแอโรบิกเต้นหน่อย
เต้นเราอีก
<laughs> นี่นี่ โอเค อากาศดีมากเลย
โอเคครับบ๊ายบายครับ
โอเค อ่ะ
อ่ะอ่ะ
ครับโอเคนะ เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วเดี๋ยวเราหาอะไรกินก็ฝากคลิปดีๆตรงแห่งนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาเยี่ยมมาเยี่ยมมาเยี่ยมอีกเพราะปีหน้าคุยปีนี้ได้คุณชาไทยบวชนะครับกรุงเทพเซอร์ไพรส์เป็นข่าวดัง
ไปเยี่ยม
Talk of the Town แน่กับโปรเจกต์ใหม่ของคุณนะ
แต่อุ๊บไว้ก่อนใช่ไหมครับยังไม่บอกใช่ไหมครับ
นะคุณชาไทย บ๊ายบายเจอกัน
โอเคครับ